ไม่ดิโดนไม่สนใครพุ่งลงล่างก่อนเลยแหละอึอเงอเอาหน้าทิ้มเลยหน้าทิ้มเดี๋ยไปจะเบียดเบียดกันทำไมวะเนี่ยนี่ดานี้นะกระโดดตกไปให้มันจบๆตั้งแต่แรกก็ได้พี่คือผู้นำนี่ไงพี่คือผู้นำตกอะพี่คือผู้นำรักแล้วมึงเริ่มละชีวิตมึงเริ่มละชีวิตมึงเริ่มละลเริุกไปละลุกไปละเหยียบคีบกันผมบอกว่าจะจะเหยียบจะเหยียบกันเหยียบเอยบี้เออผมโดนเบียดเบียน โอ้โหกูว่าจะไม่โดนเผยแล้วนะกูจะไม่โดนเผยไปแล้ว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 ถึแแล้ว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 ไอ้แล้ไปไป้ว้วไ้้ยเฮ้ย้ไปไ หนึนสองห้านะครับฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะเดียววิ่งอยู่สุดท้ายเลยปะเนี่ยนี่ไงเจอแล้วเข้ามาได้แล้วยิงอยู่สยไปแล้วอยางเนี้ยพ้นไปก็แบบบางทีก็แม่งเฮ้ยสวยว่ะโอ้วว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 รววจวเวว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 วทวววว ใช่ไหมอ่านถูกกะเปล่าสบายสบายด่านเนี้ยขำอุ๊ปโอ้ยไม่เอาแล้วนับหนึ่งอะไรวะเนี้ยนายยังมาทำอย่างงี้กับเรานะเออสองสามโอ้โหแน่นอนว่ะวันนี่เราอะแน่นอนแล้วก็แน่นอนแล้วเฮ้ยใช่หรือเปล่าช่วงนั้นเขาฮอตช่วงนั้นน่ะหนุ่มๆตอบันให้ควักไม่ไมจะขี่นะพี่ พี่พูดเป็นขี้เลยอ่ะไม่ใช่ขี้ไงด่านนี้แล้วด่านตะตัวก็หนึ่งหนึ่งห้าอยู่ไหนวะนี่กำลังหาอยู่เดี๋ยวเราจะแล้วนะนี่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 ถ่ายท่อสดสามสองสองสองสามคนนับนีหนึ่งศูนย์สองห้าครับเขาวิ่งมากับน้องนกกระเรียนครับแล้วก็เจ้าของกระทิงแดงนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าอะไรวะเนี่ยเอ้ยสปอนเซอร์เอ้ยอะไรวะ เอ้าเอ้าไอ้นั่นลวงเอ้าไอ้ส ah, ุดสวยมาพี่มะพี่มะพี่มะออนจิราพี่มะพี่มะโดนไปแล้วอาเว่ยอะไรวะเว่ยหุนอยู่เนี่เฮ้ยสวยเบ้นเฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยเดี๋ยวโปนี่ป้เฮ้ยรันดักันไปทำอะไรมาวะทำไมเดี๋ยวนี้ผิววะเฮ้ยเฮ้ยมันต้องดูพี่มันต้องสังเกตด่านเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูวิธีการวิ่งของเขาเฮ้ยเฮ้ย แล้วกนเอาแล้วเหลืองด้วยโอ้โหโอ้โหแล้ว้ล้มให้ทีนึงเอ้ยเ้ยเอ้ยเอ้ยเ้ยเอ้ยเน้ยเอ้ยเอ้ยเอ้เอ้ยเอ้เฮ้ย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 เฮ้ เอาแล้ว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 ดูเท้าพิงดูแตกตื่นมากเลยอะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้เฮ้เฮ้ยเ้ยเ้ยเด้ยเฮ้ยเฮ้้ยเฮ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 ิยเฮ้ยเบ้ยเยเฮ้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 ยบฮ้ยเยเฮิยเฮ้ยยเฮ้ยเยเฮ้ยเฮ้ยย้ยเ เออ how you like that how you like that ไปดีกว่าอ๋อฝากิีตามพิชยาด้วยนะครับพิชยาบุ้งกีนะครับมันเอา16คนออกเหรอเ่่าไหรวะมันเอา16คนทั้งหมดพี่เอากี่คนวะเอ้ยน่าปะขูดหมาไว้น่ะดีแลวเอ้ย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 ดีกว่าเนียนว่ะ เออไอ้โหเต็บทีนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยเต็บแต่ตั้งแต่ยานายอย่าทำเราอย่าทำเราเตาดเฮ้ยนายัึงเราทำไมดังปะน่าจะใช่ถ้าจำชื่อไม่ผิดดังนี่เหราเมื่อกี้ไปเล่นมาแล้วเรือพันมันเต็มอ่ะก็เลยย้ายมาเล่นฟอร์กายลงเรือพันไม่ทันงอนเอาดิเอาดิมาดิเฮ้ยสลัด โอ้โหแค่แปดวิเดี๋ยวเธอได้เลือกเลือกเอาหมาไหมอองจิลาหมาเริ่มมาปวดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาเริ่มปวดแล้วเริ่มเห็นพี่ม้าปวดแล้วหมาเริ่มเอาแล้วเห็นไหมจำได้จำได้ว่าคือดังเพราะเราเก่งจะไปลงเรือกับเขาปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเฮ้ยโอ้โหนี่หลบแต่ต้องชิงนะของหมู่บ้านนะมทิ้งไม่ได้นะอีสามสิบเซก

วิเด oh. ียวเองอ่ะที่ความหวังของหมู่บ้านจบ